ค่ะวันนี้รัดผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลยนะคะ ผักชีฝรั่งที่ปลูกในกระถางนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบ้านของพี่ปูเนาะวันนี้เรามาพาเพื่อนๆมาดูนะคะเนี่ยค่ะกอใหญ่มากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะโดนน้ำฝนเนาะก็จะเป็นมีสองกระถางนะคะ นี่ก็กระถางค่อนข้างใหญ่นะคะ น่าจะสิบนิ้วขึ้นนะคะ เขาเลยออกใบใหญ่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่อ่อนสวยๆมากเลยนะคะ ไปกินกับลาบกินกับขนมจีนก็ได้เนาะเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้อีกกระถางหนึ่งนะคะ นี่ก็สวยๆนะคะ นี่เป็นผักชีฝรั่งนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองปลูกได้ง่ายๆในกระถางแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ปลูกผักริมระเบียงห้องนะคะ ซึ่งพื้นที่พี่เขาจะใหญ่มากนะคะ เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ชั้นสองนะคะ เป็นบริเวณสวนผักของพี่นะคะ อ่าเขาก็จะมีไฮไลท์ก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูผักชีฝรั่งกันเนาะ เดี๋ยวพี่เขาก็จะปลูกเนี่ยค่ะกำลังปลูกเห็นไหมคะ ดินดำมาก แล้วปลูกฟ้าทลายโจรนะคะ เนี่ยค่ะ ฟ้าทลายโจรในกระถางได้แบบง่ายๆนะคะ กระชายเราก็มีนะคะ ด้านนู้น <laughs> บรรยากาศชั้นสองของบ้านพี่ปูนะคะ ริมระเบียงสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ เป็นไอเดียเก๋ๆที่เพื่อนๆสามารถปลูกผัก ในกระถางก็สามารถปลูกกินได้แบบนี้นะคะสวยๆมากเลยนะคะ รัฐเห็นแล้วก็ตื่นเต้นอยากได้มีบริเวณแบบนี้มีบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานคร แล้วก็มีที่ปลูกผักเล็กๆแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นความฝันอันเล็กๆ เดี๋ยวเราค่อยตามความฝันไปนะคะ ก็สำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ก็นี้จะเป็นบรรยากาศของการปลูกผักชีฝรั่งในกระถางนะคะ ปลูกเห็นไหมคะ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะเขาก็จะใบใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะขอลองเด็ดให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งสองกิ่งสามกิ่งนะคะ เราไปกินกับ กินกับอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ขอพี่ปูแล้วนะคะ แกบอกว่าไม่รู้จะกินกับอะไร <laughs> นี่สวยนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้รัฐก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ